สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ โอเค part ทำนายจะมีทั้งหมด สาม part part คนโสด คนมีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เริ่มกันที่ part คนโสดก่อนเลย สถานการณ์ความรักนะคะ ห้าเหรียญ Temperance หกไม้เท้า Strength นะคะ แล้วก็ เจ็ดเหรียญ ดูเหมือนคุณจะมีหลายๆสิ่งที่โฟกัสนะคะ อย่างการงาน น่าจะโฟกัสที่การงานเป็นหลัก มากกว่าเรื่องของความรักนะ อืม ใครบางคนน่าจะมีคนที่อยู่ในใจ คอยคิดถึง อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่คุณก็ต้องเดินหน้าต่อนะ คุณพยายามใช้ชีวิตต่อ อย่างปกติแล้วก็ <coughs> แข็งแกร่งแข็งแรงให้มากที่สุดนะคะ จนบางทีคนภายนอกอาจจะมองว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้สน ไม่ได้แบบต้องการความรักเลยหรอ หรือว่าแบบว่าดู ดูแข็งแข็ง ดูนิ่งๆ ดูนิ่งเกินไป ดูแบบว่าบางคนก็จะดูไม่กล้าที่จะเข้าหาเรานะคะ คนใหม่ๆ อืม เราจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่บ้างไหม คนใหม่ที่ถูกใจจะมีไหมนะคะ อืม จากไพ่ยังไม่เด่นนะคะ ยังไม่เด่นเรื่องคนใหม่ ยังไม่มีใครเด่นๆเข้ามาเลยนะคะ ต่อไป ฝั่งคนที่อยู่ในใจคุณ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง The Fool Hermit นะคะ Hangman Magician แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบการผูกมัดหรืออยู่ในกรอบนะคะ ช่วงนี้มีคนคุยนะ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้พัฒนาอะไรมากมาย มีคนคุย แต่ก็ยังรู้สึกเหงา ยังรู้สึกโดดเดี่ยว ยังไม่มีใครที่เข้าถึงใจเขา หรือเข้าใจในตัวตนของเขาจริงๆ แบบที่เขาคิดเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ดูจากหน้าไพ่นะ อืม อืม โอเค ต่อไป คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Page of Cup แปดถ้วยนะคะ เป็นคนรักเก่าเคย เอ่อ เลิกลากันไปก่อนหน้านี้นะคะ แปดไม้เท้า Nine of Wands เข้ามาก็มองว่า เหมือนเขาคิดถึงเรา มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาเรานะคะ จะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องธุระ ความช่วยเหลือนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะเป็นข้ออ้างในการที่อยากจะคุยกับเรา แต่เอาอันนั้นอะเป็นจุดที่แบบ เป็นสะพาน เป็นการเชื่อมโยงนะคะ เพื่อที่จะได้คุยกับคุณนะ เขายังคิดถึงเราอยู่นะคะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ต่อไปนะคะ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Strength นะคะ คุณเก็บอาการพอสมควรนะ เก็บความรู้สึกว่าคุณยังรักเขานะคะ ยังรักยังคิดถึงยังรู้สึกดีๆเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่ แต่คุณแสดงออกด้วยการนิ่งเฉยนะคะ พยายามจะไม่โพสต์หรือทำอะไรให้เขารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่หรือรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขา เก็บมันเอาไว้ในใจนะคะ ภายนอกที่แสดงออกมาคือความแข็งแกร่ง คือความรู้สึกว่าเราอยู่ได้ เราเก่ง นะคะ เราโฟกัสในเรื่องอื่นๆ เรื่องการงาน เรื่องชีวิตเป็นส่วนใหญ่ นะคะ ต่อไปนะ ข้อความ จากเขาถึงคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรบ้าง จริงๆแล้วที่ผ่านมาที่เลิกกันไปหรือ เอ่อ ที่มีการทะเลาะหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความผิดของเขา แต่เขาโทษว่าเป็นความผิดของเรา คือเหมือนแบบโมโหกลบเกลื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราเป็นคนผิดแต่จริงๆแล้วต้นเหตุอะค่ะ มันมาจากตัวเขาทั้งนั้นนะคะ ถ้าแบบเขากลับมาพูดคุยหรือมีการทักทายมาจริงๆอะ เขาไม่ได้อยากจะกลับมาแค่ทักทายทั่วไปนะ เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน นะคะ แต่เราทั้งสองก็รู้นะคะ ว่าฉันคงจะไม่ใช่คนนั้นสำหรับเธอ คือ เขาทำผิดกับคุณ เขาทำอะไรหลายๆอย่าง ให้ทำให้คุณแบบว่าผิดหวังในตัวเขา แล้วเขารู้สึกว่า เขาคงจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณแล้วมั้ง คุณคงไม่ได้รักเขาอีกแล้ว หรือรู้สึกดีๆกับเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้คือข้อความจากเขานะ ต่อไปบทสรุปนะคะ King of Cup นะคะ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ บอกเลยว่าคนโสดเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ ง้อไม่ได้แคร์ รู้สึกดีแต่เราก็ไม่ได้จมหรือไม่ได้ตั้งตารอหรือจนแบบชีวิตเดินหน้าไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เรามีความสุขกับชีวิตปัจจุบันกับการงานการเงินครอบครัวสิ่งที่เรารักกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก นอย นะคะ แฮปปี้ก็มีเหงาบ้างแต่โดยรวมแล้วก็ออกมาค่อนข้าง ดีนะคะ ในมุมของคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปไพ่ความรัก Children Past Life Relationship นะคะ ระหว่างคุณกับคนรักเก่าคนเนี้ยนะคะ เป็นลักษณะของคู่ในอดีตชาติเคยรักกันมาก่อนนะคะ มันยังมีสายใยบางอย่างอยู่นะคะ ยังมีบุญยังมีกรรมร่วมกันอยู่ดังนั้นมันยังเป็นอะไรที่ยังตัดกันไม่ขาดโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีโอกาสที่เขายังวนมานะคะ ยังวนกลับมาในชีวิตเราเป็นช่วงๆ แล้วแต่บุคคลนะคะ แล้วแต่บุคคลว่ามาในบริบทไหนนะคะ อันตรงตรงนี้ค่ะ อาจจะมีในส่วนของตัวกลางนะคะ ในการที่เขาจะติดต่อมาจะไม่ได้ติดต่อเราโดยตรงในบางคนนะคะ ติดต่อผ่านเพื่อน ผ่านตัวกลางบางอย่าง ตรงนี้นั่นเอง โอเคสำหรับ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part คนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณนะ มาดูไพ่ฝั่งคุณ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ สามถ้วย Hangman The Fool แปดดาบ แล้วก็สองไม้เท้า มีปัญหาบางอย่างที่ติดอยู่ในความคิดของคุณเป็นความสงสัยนะคะ เป็นความกังวลใจว่าความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะของ Third Party หรือไม่ สงสัยเกี่ยวกับเพื่อนหรือคนรอบข้างเขาบางอย่างนะคะ ว่ามันอาจจะมี something หรือเปล่านะคะ คิดไม่ตกคิดอยู่ในหัว แล้วช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างจะจับตาดูคนรักของเราเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันคือมีความระแวง มีความไม่เชื่อใจบางอย่างในหลาย ๆ อย่างในตัวคนรักไม่ว่าจะทำอะไรพูดอะไรเราก็รู้สึกว่าเก็บมาเป็นคำถาม เก็บเอามาคิด เก็บเอามาเครียดค่อนข้างจะเยอะนะคะ โอเค ต่อไปฝั่งคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะ Hermit Emperor Ace of Wands แปดถ้วย เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่ายิ่งคุณคิดเยอะ ยิ่งคุณระแวง ยิ่งคุณจับตามองเขาอ่ะ เขายิ่งรู้สึกเฟดออกมา ความรู้สึกของเขามัน drop ลงไปนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่รู้จักเขามากที่สุดนะ คุณน่าจะเข้าใจความเป็นตัวเขามากที่สุด คือจากไพ่ถามว่าเขายุ่งกับใครคนนั้นที่อยู่ในความคิดของคุณหรือเปล่า จากไพ่มันไม่ได้ขึ้นแบบนั้น ก็คือว่าเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับใครจะเข้ามาใดๆก็ตามนะคะ เขายึดมั่นถือมั่นกับเขาเรียกอะไรศีลธรรมจรรยาบางอย่างนะ อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยๆ เขาก็รู้ว่าอะไรที่มันไม่ควรนะคะ ในในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าตัวเราอ่ะนะจะเป็นคนที่เข้าใจเขานะคะ บางอย่างก็ต้องการกำลังใจอ่ะมากกว่ามากกว่าการถูกจับผิดนะคะ มากกว่าการการที่จะถูกจับผิดเนาะต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ สิบถ้วยนะคะ เขารักคุณมาก เขา ก็คือเต็มที่พยายามเติมเต็มความรู้สึกความสัมพันธ์ แต่โอเคว่าความผิดพลาดที่ผ่านมามันอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สามมาก่อน แต่มองว่านะคะ เขาเรียนรู้แล้ว เขาได้บทเรียนตรงนั้นแล้ว และเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เขารู้สึกสับสนว่าการแก้ไขของเขาอ่ะ การวางคุณเอาไว้แบบ เป็นที่หนึ่ง เป็นที่เดียวอะค่ะ การเคารพหรือให้ให้แบบความเกรงใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม แล้วเขารู้สึกว่า นี่คือบทตอบแทนเหรอ คือ คือเปลี่ยนเท่าไหร่ก็ ไม่เคยดีพอใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นฟีลลิ่งที่ ทำผิดครั้งเดียว มันก็คือผิดไปตลอดเลย ต่อให้เคลียร์แล้ว ทุกอย่างก็ผิดไปตลอดเลยใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ สองถ้วย คุณรักเขามาก ยิ่งรักมาก ยิ่งเครียด ยิ่งกังวล ความผิดเก่าๆนะคะ มันผุดขึ้นมาในหัวเยอะมากๆ คำพูดนะคะ คำพูด ความคิดต้องระมัดระวัง เพราะสิ่งเหล่านี้มันทำลายความรู้สึก ไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่เป็นความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาด้วย แล้วก็อาจจะทำร้าย ในเรื่องของ เกราะบางอย่างของความสัมพันธ์ลงด้วยเหมือนกัน แทนที่มันจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น มันกลับอาจจะแย่ลงได้เลยนะคะ จากความคิดความระแวงตรงนี้ ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ฉันรู้นะ ฉันรู้ตัวอยู่ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ อืม ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันรู้ตัวดี ชีวิตฉันอ่ะ มันไม่ได้เหมือนอย่างที่เห็นหรอก นะคะ อย่างที่เป็นน่ะ อย่างที่เห็นกับที่มันเป็นน่ะ มันไม่ได้เหมือนอย่างที่หลายๆคนเห็น อืม เธออาจจะเห็นว่าฉันดูเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วฉันมีการเปลี่ยนแปลง มีการเรียนรู้ ในความผิดพลาดที่ผ่านมา และอีกใบหนึ่งบอกว่าคุณและฉันมันดูยังแบบ ยังดูเด็กเกินไปในความสัมพันธ์สินะ คือมันไม่ได้เกี่ยว เกี่ยวในเรื่องของอายุนะคะ แต่เป็นในเรื่องของทัศนคติ มุมมอง ความเข้าใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ มันมีอารมณ์โกรธนิดนึงเข้ามานะคะ ใน ในฝั่งของเขานะ จากไพ่ในฝั่งเขามันประมาณนี้ ต่อไปนะคะ บทสรุป เจ็ดถ้วย ความคิดเยอะ ความคิดมาก บางทีคิดแบบ เกินไป มันอาจจะมีความมโนเข้ามาร่วมด้วยนิดนึงนะคะ เราจะฟัง คนนั้นคนนี้ไปเยอะอะค่ะ เพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ หรืออ่านเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วมันทำให้เราค่อนข้างจะคิดเยอะในตรงนี้ มันก็เลยเป็นจุดที่อาจจะพลิก พลิก พลิกไปอะค่ะ จากที่ดีอาจจะแย่ลงไปได้เลยนะคะ ดังนั้นเห็นไหม ดังนั้นต้องระมัดระวังความคิดให้มากนะคะ ช่วงนี้ ไพ่ความรัก Getting to know each other นะคะ คุณน่ะรู้จักกันแล้วนะคะ รู้จักกัน รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ ทุกคนมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ได้นะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเปิดใจเข้าใจให้มากขึ้นนะคะ คุ้มค่าที่จะรอ การเปลี่ยนแปลงเขาที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันมาแน่นอนค่ะ เหลือแค่ความคิดในช่วงนี้ที่อาจจะเข้ามาเยอะสักนิดนึงก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทั้งสองคนมีสัญญาณความสัมพันธ์ไปเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ อืม แต่เหลือแค่ความคิดอาจจะทำให้ความสัมพันธ์สถานการณ์ในช่วงนี้แย่ลงได้นะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ สามเหรียญ Hangman King of Wands โอเค อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงๆ คลุมเครือมากๆนะคะ คุยกันช่วงแรกๆ ค่อนข้างจะไปได้ดี มีการวางแผน มีการคุยกันโน่นนั่นนี่ แต่สุดท้ายบางอย่างมัน มันหยุดนิ่ง มันสตั๊กนะคะ หยุดนิ่ง ไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้หวือหวา แต่ก็ไม่ได้แย่ลง แต่ความรู้สึกของเราอะ เรารู้สึกว่า มันนิ่งจนน่าสงสัย มันนิ่งจนเราตั้งคำถามว่ามันจะไปต่อได้ไหม หรือจะหยุดอยู่แค่สถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆนะคะ ชาวธาตุไฟธาตุดินค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ โอเค ฝั่งคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักของเขา หกเหรียญ The Moon Wheel of Fortune โอเค ห้าเหรียญ เขามีคนคุยอีกคนนึงนะคะ มีในลักษณะของตัวเลือกที่สับรางสับ เอ่อ แชร์ความรู้สึกแชร์ความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขารู้สึกว่าคนที่เขาวิ่งตามอ่ะ อีกคนนึงอะค่ะ รู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะจะทำให้เขานอยนะคะ แล้วรู้สึกว่าเขาจะต้องแบบ พอเขานอยหรือเขาจะต้องวิ่งตามคนนั้นน่ะ เขาก็จะไม่ได้สนใจในฝั่งของเรานะคะ โดยปกติอาจจะต้องแบบว่า เออ คนนั้นไม่สนใจก็จะมาทางเรา แต่ประเด็นว่าคนคนนั้นน่ะ ตัวเลือกอีกคนของเขาอะค่ะ ค่อนข้างจะมีแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ มาที่เขาก็คือเขารู้สึกมากกว่า นั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเขารู้สึกกับคนนั้นมากกว่า และเป็นช่วงที่คนนั้นน่ะ ตัวเลือกอีกคนนะคะ มีความห่างเหินออกไป หรือมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขานอยนะคะ เขาก็เลยเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้โฟกัสที่เราเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ที่จะคุยกับเรามากอย่างปกตินะคะ โอเค ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ สี่ดาบ นิ่งมากนะคะ The Star เจ็ดถ้วย อืม เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่อาจจะสร้างคำถามให้กับคุณเยอะแยะมากมาย สร้างให้คุณได้คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นนะคะ เขาเป็นคนที่ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เดี๋ยวเขาจะกลับมาแก้ไข จะกลับมาเคลียร์ในฝั่งคุณหรือให้เวลาคุยกับคุณมากขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้ยังต้องพักก่อน ยังต้องนิ่งก่อน ต้องแบบให้ฝั่งนู้นรู้สึกว่าเขารู้สึกโอเคมากขึ้นนะคะ โอเคแล้วเขาจะมาคุยกับเราบ้างอะไรบ้าง แต่ก็อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้ามองว่าความจริงจังของเขา ความจริงใจมีขนาดไหน ถ้าคุณจริงจังอะ มองข้ามคนนี้ไปดีกว่า เดินออกมาดีกว่านะคะ เพราะเขาจะเป็นในส่วนของคล้ายๆว่าศาลาพักใจ ถ้ามองง่ายๆ เราคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Chariot นะคะ Magician เรารู้สึกลึกๆว่าคนคนนี้อ่ะกักนะคะ มีตัวเลือก เรารู้ว่าเขามีตัวเลือก อืม แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้กักแล้วก็เจ้าชู้ด้วย อืม เรามีความคิดที่อาจจะตัดใจนะคะ หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในช่วง ในช่วงเวลาที่บอกไว้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละค่ะ ต่อไปข้อความจากเขา ฉันขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันแตกต่าง ถ้าตอนนี้ไม่ดี ฉันก็อยากให้มันเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแทนนะคะ คุณคุยกับฉันผ่านเพลงนะคะ คือบางเพลงที่ฟังแล้วมันนึกถึงคุณนะคะ แล้วเขารู้ว่าเขาเป็นตัวปัญหา หรือเป็นคนทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา ฉัน เอ่อ รู้สึกว่า โอเค บทเรียนเนี้ย ถ้าคุณเดินออกไปจากความสัมพันธ์ตรงเนี้ยค่ะ อืม มันทำให้เขารู้ซึ้งได้มากขึ้นว่า การเพิกเฉยกับคนคนหนึ่งที่จริงใจอ่ะ มัน มันเป็นยังไง มันต้องรู้สึกยังไง กับการที่สูญเสียไปในที่สุดนะคะ แต่ถามว่าเขาเห็นคุณค่าแบบขนาดนั้นไหม แล้วจะทำให้เขารักเรามากขึ้นไหม มองว่าไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ สุดท้ายบทสรุป Nine of Wands โอเค เรื่องเครียดเกี่ยวกับเขา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่นิ่งนะคะ บทสนทนาที่นิ่งนะคะ ถามคำตอบคำ ถาม เอ่อ ตอบช้า ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจตัวเรา มันอาจจะถึงจุดที่ทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยแหละนะคะ ที่จะเดินออกมา รักตัวเองก่อนนะคะ อย่าไปยึดติดกับคำสัญญากับอะไรก็แล้วแต่ที่ เขาเคยให้ไว้นะคะ คุ้มค่าที่จะรอเจอกับคนใหม่นะ ไม่ใช่คนนี้จากบริบทแล้วนะคะ คุ้มค่าที่จะเดินออกมา เดินออกมาเพื่อที่จะได้เจอกับคน คนใหม่ๆ ที่เขาจะรักแล้วก็เห็นคุณค่า ของเราจริงๆนะคะ โอเค คลิปของเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ